เยี่ยมโดนเหวี่ยงได้ โอ้ยโคตรเหวี่ยงอะ เหวี่ยงเกิน
เอเลี่ยนหนึ่งวัน
เป็นไงบ้าง กลัวไหม
กลัวค่ะกลัว
มันจะเห็นสิ่งมีชีวิตต่างเผ่าพันธุ์เป็นศัตรู
สวัสดีค่ะนารินรีวิวแหลกแล้วนะคะ วันนี้หนูก็อยู่ที่ดรีมเวิลด์นะคะ วันเด็กแล้วนะคะ หนูเลยมาเที่ยวดรีมเวิลด์ค่ะ บรรยากาศวันนี้ก็คึกคักดีค่ะ ก็คนเยอะนิดนึงนะคะ ตั้งแต่ตอนเด็กหนูก็มาดรีมเวิลด์ที่นี่นะคะ ก็เล่นได้บางอันนะคะ เพราะว่าคนสูงหนูยังไม่ถึงค่ะ แต่ตอนนี้หนูถึงแล้วค่ะ วันนี้ก็เรามารีวิวเครื่องเล่นที่หนูไม่เคยเล่นนะคะ จะสนุกแล้วจะยังไงมาติดตามกันเลยนะคะ หนูก็ซื้อบัตรหกร้อยสามใบนะคะ อันนี้ก็เป็นบัตรราคาหกร้อยบาทนะคะ ก็เล่นได้ทุกอย่างยกเว้นเมืองที่มาแล้วก็โกคาร์ทค่ะ บัตรก็มีหลายราคานะคะ แล้วแต่ว่าเราจะซื้อแบบไหนค่ะ บัตรราคา หนึ่งพัน บาทก็เล่นได้ทุกอย่างนะคะ ไม่ต้องซื้อเพิ่มค่ะ อย่างนี้ก็เราไปลุยกันเลยนะคะ มาเลยค่ะ อันนี้ก็ดูน่าสนใจดีนะคะ เพราะว่าเขาเอารูปปั้นแล้วก็เอาต้นไม้มาตัดเป็นทรงผมคนค่ะ คนก็จะมาแวะถ่ายรูปกันตรงนี้ค่ะ หอไอเฟลนะคะ เมื่อกี้หอไอเฟลฝรั่งเศสนะคะ อันนี้หอเมืองเอ็นพิซ่านะคะ ประเทศอิตาลีนะคะ สโตนเฮนจ์ประเทศอังกฤษค่ะ โคลอสเซียมกรุงโรมค่ะ อันนี้ปราสาทหินนครวัดนะคะ ประเทศกัมพูชาค่ะ อันนี้พีระมิดนะคะ ที่อียิปต์ค่ะ ทัชมาฮาลประเทศอินเดียค่ะ ภูเขาทองนะคะ ประเทศไทยค่ะ อยู่ที่กรุงเทพค่ะ กำแพงเมืองจีนประเทศจีนนะคะ
ว้าว
อันนี้ก็มาวางแผนในการเล่นนะคะ หนูก็จะเล่นไล่ดูไปนะคะ โอเคหนูรู้แล้ว แบบที่นี่ก็มีขวดน้ำเด็กด้วยนะคะ ก็เลยอันนี้อันแรกนะคะ หนูลงกดค่ะ เอาแบบฟอบๆก่อนค่ะ เข้าคิวกันเลยค่ะ
พร้อมยังคะ
พร้อมยังค่ะ
อ๋อต้องล็อกตรงนี้ใช่ไหมคะ
เขาจะได้ดีๆนะ <laughs> เตรียมโดนเหวี่ยงได้ โอ้ยกดเหวี่ยงละ เหวี่ยงเกิน ไอ้ไอ้ เอ้ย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 อ้าอ้า เหวี่ยงเกิน โอ้ย โอ้ยโดนเหวี่ยง
เป็นไงบ้าง
รถเหวี่ยงค่ะ
ลงมาไงเดินเซไหมฮะเดินเซไหม
อันไหนต่อดี ต่อไปหนูก็พาเข้าเอเลี่ยนนะคะ พารู้ค่ะ
สิ่งที่กำลังจะปรากฏต่อสายตาทุกท่านในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ ถือเป็นผลงานวิจัยชิ้นสำคัญที่สุด
อันนี้เปลี่ยนเสียงให้เต็มที่เลยนะคะ
เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนอกพิภพ ความปลอดภัยชั้นยอด ในกรณีที่เจ้าเอเลี่ยนร้ายเกิดบ้าคลั่ง เราก็มีอาวุธพิเศษที่คิดค้นขึ้นโดยเฉพาะ เพื่อใช้ควบคุมไม่ให้มันออกมาอาละวาดหรือทำร้ายใครๆได้ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เชิญเข้าด้านในได้เลยครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี
เข้ามาในบรรยากาศเอเลี่ยนแล้วนะคะ
เอเลี่ยนหนึ่งวัน
เป็นไงบ้าง กลัวไหม
กลัวค่ะกลัว
เจ็ดวัน เอเลี่ยนโตเต็มวัยสิบสี่วัน
ว้าย
เมื่อเอเลี่ยนโตเต็มวัย สมองจะพัฒนาอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือ มันจะเห็นสิ่งมีชีวิตต่างเผ่าพันธุ์เป็นศัตรู และพร้อมที่จะทำลาย ขณะนี้สถานการณ์อยู่ในความควบคุม ขอทุกท่านออกจากพื้นที่ ขอบคุณที่มาเยี่ยมชมสถานีวิจัยของเรา
อันนี้คือลิเกนะคะ
พยายาม
น่ากลัวไหมลูก หนูกล้าเล่นไหม ดูน่ากลัวนิดนึงนะคะ หนูกล้าเล่นไหมคะ ค่ะ กล้านะ
พร้อมนะคะ กลัวไหม กลัวไหมลูก
ดึงการล็อกเจ้าตัวลงมาครับผมแล้วก็ประคองการล็อกด้านหน้าด้วยนะครับระวังทับมือนะครับ
จับแน่นๆแน่นๆแน่น
อ่ะโอเคครับลูกค้าลองขยับเขยื้อนดูครับการล็อกเราแน่นไหมตรวจเช็คความปลอดภัยก่อนนะแน่นบอกได้เลยนะแน่นทุกท่านนะครับผม
แน่นนะแน่นนะแน่นนะ แน่นนะลูกนะ
อ่ะพร้อม ลุย โกนะ ลุยกันเลย อ่ะลุยกันเลยสามรอบครับลุย เป็นไงบ้างคะ ไหวไหมน้องด้านหลังไหวไหมครับน้องเสื้อม่วงด้านหลังโอเคไหมครับไหวหรือเปล่าน้องโอเค โอเคไหมครับเบรกหายใจ ไหวนะน้องโอเคนะ ผมไม่เอาเครื่องเล่นเลย เอาเพื่อความเสียเปรียบ
เย้ อ่า เออยังอีกยังไม่จบ
เต็มที่เลย
อ้าวยังไม่หมด
ขอให้มีความสุขมากๆครับผมรอบนี้น้องด้านหลังโอเคนะครับผมน้องก็ไหว
ยกมือดิยกมือดิยกมือดิยกมือยกมือโอเค
อีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึงที่จะจบรอบแล้ว
โอ้ย
ไหวไหมคะ
ไปนะคะไปนะคะ โอ้ยอ้าวอ้าว อ้าว
ครับผมขอบคุณครับ
โอเค
ทางออกขวามือนะครับ
เป็นไหมเป็นไงบ้าง
ซ้ายขวาลงได้เลยครับเดินลงซ้ายขวาได้ลงมาแล้วก็
โอเค มาทางนี้ทางนี้ลูก
น้องเสื้อม่วงไหวไหม เป็นไงคะ
ตั้งสติก่อนดิ
หมดสภาพ
เป็นไงบ้างครับเฮอริเคนนะ เวียนหัวไหมตีลังกา
เวียนเวียนหัวอยู่ค่ะ
แล้วมันมันน่ากลัวตอนไหนลูก
ตอนเออหมุนหมุนหมุน ตอนขึ้นสูงก็หมุนแล้วก็ลงมาแบบ
แล้วมันทิ้งมันตอนมันค้างนะทิ้งหน้าลงมาแล้วเป็นไงบ้าง
โอ้ ตอนมันหมุนขึ้นมาแล้วก็หมุนหมุนแล้วนั้นก็หมุนหมุนแบบหมุนแบบไร้เหตุผลแล้วมันก็แบบปุ้งมาเจอตอนนี้ปุ้งโอ้ โดยที่ไม่รู้สึกตัวเลย
ต่อไปนี้อะไรคะ
ต่อไปก็เป็น black hole นะคะ black hole
มันเป็นยังไงคะ
หนูก็ไม่ค่อยเล่นค่ะ
เล่นได้นะ
ได้ค่ะหนูเล่นได้
น่ากลัวไหม
น่ากลัวไหม น่าจะมั้งค่ะ แม่นั่งนั่งได้ได้ไหม ได้ แม่แม่จับหมูให้ดี
พร้อมยังคะ
ค่ะ
น่ากลัวหรือยัง น่ากลัวหรือยังคะ
ว้ายชันจังเลย
เป็นไงบ้างเห็นอะไรไหม
แล้วขอโลก
ต่อไปเตรียมตัวนะครับคุณลูกค้า
เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างข้างในมันเป็นไงบ้างสว่างเห็นอะไรไหม
ไม่ไม่ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
มืดอย่างเดียว แต่มันเป็นไงมันเบี่ยง
มันเหวี่ยงอะ
เสียวไหม
เบี่ยงนิดนึงค่ะแต่มัน
นิดนึงตลอด <laughs> แล้วเมื่อกี้ใครร้อง
ต่อไปเล่นอะไรคะ ต่อไปก็เล่นไวกิ้งค่ะ ไปอะ
กล้าเล่นเหรอคะ
แต่ไม่รู้ว่าคิวมันเยอะไหมเนี่ย
มันจะแบบโยกเรื่อยๆนะคะมันจะไม่หยุดนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ร้องลงไม่ได้นะ ร้องลงระหว่างทางไม่ได้นะ
ค่ะ
ที่ให้กับการเล่นนะครับหนึ่งนาทีกับการเบรกไม่ไหวยังไงก็ต้องอดทนทำใจนะครับไม่สามารถเบรกจอดให้ลงปุ๊บปั๊บกระทันหันได้
ค่ะ
ปุ๊บปั๊บกระทันหันไม่ได้นะกลับลงมาไม่ได้นะ
ใจไว้นะฮะ
ไหวนะไหวนะ
ไหวค่ะ
Non-stop happy to time สบายสบาย
ลอยลอย พอแล้ว แล้วหมดแล้ว <laughs> ปริญญาเอก
ขาสั่นขาสั่น
เซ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  อะไรนะ
ไส้ติ่งจะหลุด
ใส่ติ่งจะหลุดเลยเหรอคะ มันเป็นยังไงตอนมันมันเสียวไหมคะ
ว่าจริงจะหลุดค่ะ
อะไรนะ
ว่าจริงจะหลุดค่ะ
ใส่ติ่งจะหลุด ไงไหวไหมหลับตาไหมคะเมื่อกี้หลับตาไหม
ไม่ไหวแต่พิง
ครั้งแรกกับระดับปริญญาเอก
โอ้ อันนี้ห้องน้ำฟรีทูค่ะ
เห็นไหม
เห็นตัวเองเป็นกระจกค่ะคือไม่เห็นอะไรค่ะ พ่อเราเข้าไปข้างในดิ ต่อไปก็เป็นเครื่องเล่น Super Splash นะคะ อันนี้เป็นการเล่นครั้งแรกค่ะ Super Splash พอหนูเล่น Super Splash เสร็จหนูก็ไปเล่นแกรนด์แคนยอนนะคะ
อ๋ออันนี้เสียงเปียกไหมคะทำไมหนูใส่ อันนี้จะเสียงเปียกใช่ไหมจะเปียกไหม
อันนี้จะเปียกค่ะ
ดูสภาพดูสภาพ พอตัวพร้อมยังไหม
หนูเตรียมตัวพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมยัง เล่นหรือยังคะตอนนี้
ยังค่ะยัง
กลัวไหมคะ
ไม่
ไม่กลัวด้วย ไปแล้ว ว้าว สภาพเป็นลูกหมาตกน้ำ
ใครกันแน่นลินดูสิใครกันแน่ ใครกันแน่ลูกหมา ลูกหมาตกน้ำใครกันแน่ เปียกไหม เปียกไหม
เป็นไงบ้างครับ Super Splash
พอมันจะขึ้นสูงใช่ไหมคะแต่ขึ้นสูงไม่เท่าไหร่แต่พอลงมาแบบปุ้งอะเตรียมตัวโดนฝ่าเลยค่ะ
อืม
เปียกค่ะแล้วก็พอลงมาปุ๊บใช่ไหมเราต้องไปเห็นตรงนี้ต่อค่ะคือก็โดนเต็มๆเหมือนเดิมค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
คือเท่ากับตัว
สดชื่นไหม splash สดชื่นไหมคะ
เย็นสดชื่นดีค่ะ
อีกสักรอบไหมคะ
ไปเล่นแกรนด์แคนยอนค่ะ
โอเค ระวังระวังระวัง ระวังหล่นระวังหล่นเดินข้ามไปค่อยเดินข้ามไปตกลงมาเลยตกลงมาเลย
ด่านต่อไปแกรนด์แคนยอนนะคะ
เช็คส่วนสูง
ได้ค่ะ
ไป เป็นไงบ้างครับรู้สึกยังไง
รู้สึกแบบตื่นเต้นค่ะแบบ
ตื่นเต้นยังวะ
เย้ เดี๋ยวตัวเปียกอีกรอบนึงนะคะ
ว้าวว้าว โอ้โห โอ้โหโอ้โห เปียกเปียกแน่นอนว้าว โอ้ โอ้ โอ้
แพ้ยาแพ้ยาแพ้ยาแพ้แพ้แพ้มันเกียน
ว้าว โอ้โห ลงไปแรงแน่นอนโอ้ โอ้ เอาหลุด
อ่ะ หมดแล้ว หมดรอบแล้วหมดแล้วอ่ะหมดแล้ว คนคนคน อีกได้ไหมอ่ะ พ่อเปียกหมดเลย
รีวิวครั้งนี้รู้สึกไงบ้าง
ครั้งนี้ก็รู้สึกแบบสนุกอยู่ค่ะขึ้นขึ้นลงไปค่ะก็เป็นกับดัก น่าเป็นอุปสรรคค่ะ
น่ากลัวไหม
ก็ไม่ค่อยน่ากลัวค่ะแต่จะตกใจเสียง
เปียกไหมคะ
ก็เปียกๆนิดนึงค่ะ
พร้อมยังคะ
พร้อมพร้อมแล้วค่ะ
กดแล้วนะครับกดแล้วนะกดแล้วนะกดแล้วนะ
บังคับได้ด้วย
อย่าบังคับหวาดเสียวมาก ไงบ้าง
แอมเวียนหัวไหม ไม่ค่ะไม่ค่อยเวียนหัวแล้วก็จะสนุกด้วยค่ะแต่เพราะว่าบังคับเองด้วยค่ะว่าเราจะขึ้นหรือลงค่ะจะหันซ้ายหันขวาหันยังไงก็ได้ค่ะ
สนุกด้วย เล่นอะไรนะคะ
ต่อไปก็เป็น Sky Coaster นะคะ
ส่วนสูงเล่นได้ไหมครับ
คนสูงก็เล่นได้ค่ะ ต้องร้อยสามสิบขึ้นไปค่ะ หนูร้อยสี่สิบสี่ค่ะ
จะกลัวจะช็อกเหมือนกับไวกิ้งไหมคะ
รอดูก่อนค่ะ ไม่มั่นใจเท่าไหร่
พร้อมนะ
แล้วมีพอมาแล้ว
พร้อมนะ
เอ๊ะ เราต้องต้องโอ้ ผมขอไว้กิ้งอีก
ไปแล้ว โอ้ สูง โอ้ ว้าว กลัวไหม
อ่ะจบแล้วครับกดใส่ belt เลยครับ
กดใส่ belt ลูก กดเลย
ที่เกิดอันตรายได้
กดเลยกดเลย
Do not take your mobile phone or safety stick on the ride.
เป็นไงบ้างตัวเนี้ย
เวียนหัวค่ะ แล้วก็แบบไม่ค่อยเสียวนะคะ แต่มันแบบเวียงเวียงอะแต่มันมันทำให้เวียนหัวอะ ไม่ค่อยน่ากลัวค่ะ
อ่ะมาลูกอ่ะขยับมาขยับมาอีกขยับมาอีกโอเคอ่ะ พร้อมยัง พร้อมนะไป แหมถือไว้นะถือไว้ มาเลยนับหนึ่งมาแล้วพี่ชินเข้าไปแล้วนับสอง นับสามค่ะโอเค ถือไว้นะอย่าให้หล่นนะ อ่าใส่ลงไปเลยลูกแล้วก็กางแขนค่ะ กางแขนไว้นะ โอเคอ่ะขยับตัวออกด้านหน้าได้เลย ลูกนี้เบอร์ศูนย์ค่ะ โอ้โห วุ่นวายเสียจริง ลูกนี้เบอร์ศูนย์ค่ะ พี่ชินเอาอยู่คนข้างเลย ลูกนี้ เบอร์ไม่มี number ด้านในนะคะมา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะ
สามจิ๋ว สี่จิ๋ว สอง
อร่อยไหมคะ
ตอนนี้สวนสนุกใกล้จะปิดแล้วนะคะ ก็ใกล้จะเข้ามืดด้วยค่ะ สำหรับประสบการณ์ที่หนูมาดรีมเวิลด์ครั้งนี้ หนูก็เติบโตจนเล่นเครื่องเล่นได้เกือบทุกชนิดแล้วค่ะ แล้วก็สนุกมากเลยค่ะ ได้เล่นเครื่องเล่นที่ตื่นเต้นได้หลายอย่างได้ค่ะ วันนี้ก็ทั้งสนุกทั้งกลัวค่ะ และทุกคนชอบคลิปนี้ไหมคะ ถ้าชอบลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้หนูขอไปแค่นี้เลยค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ